มาทำเนื้อทอดน้ำปลากันดีกว่า เนื้อมันมีอยู่ในตู้เย็นก็หั่นไปนะคะ หั่นเสร็จแล้วใส่กระทะเหยาะน้ำปลาลงไปเลย เมนูนี้ง่ายมากนะคะ เด็กอนุบาล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประถมมัธยม มหาลัยก็ทำได้นะคะ เปิดแก๊สค่ะ แล้วก็รวนค่ะ รวนมันไปเลยนะคะ จนกว่าน้ำมันจะออกมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้มันแห้งไปนะคะ ให้มันแห้งไปเห็นไหมน้ำออกมาเยอะมากเลยนะคะ ก็ปล่อยให้มันออกมาแล้วก็มันแห้งไป พอมันแห้งเราก็เติมน้ำมันลงไป เติมลงไปแล้วก็คั่วคั่วคั่วมันไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนึงนะ เพื่อให้มันหอมอร่อยนะคะ กระเทียมนี่ก็ทุบไปนะคะ ตัดตูดมันออกพอ ไม่ต้องเอาเปลือกนะคะ เพราะว่าเปลือกมันจะหอมมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เนื้อที่มีสีเข้มเช่นนี้ ตักใส่จานข้าวสวยร้อนๆ รอไปเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ กินได้กินดี กินอร่อยแน่นอน ลองไปทำดูนะคะ ใครไม่รู้จะกินอะไรเมนูนี้แหละ ข้าวสวยข้าวต้มกุ้ยจัดไป